ยินดีต้อนรับกลับวันนี้เราจะมาดูรายละเอียดของรถกระบะ i s สุ u ูดีแมปี2025ที่มีดีไซน์และประสิทธิภาพที่น่าประทับใจรถคันนี้เหมาะทั้งสำหรับการผจญภัยในธรรมชาติและการใช้งานในชีวิตประจำวันถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่มีทั้งความทนทานและทันสมยัย D-MAX กก็ไม่ทำให้ผิดหวังมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นที่ภายนอกของรถอ s u z u d ด a x ปี2025ดีไซน์ดูแข็งแกร่งและมีความทันสมัยกระจังหน้าของรถมีขนาดใหญ่ขึ้นและดูมีความมุ่งมั่นมากขึ้นเสริมด้วยไฟหน้าแบบ LED ที่ช่วยเพิ่มความสวยงามและให้แสงสว่างที่ดีขึ้นรูปทรงของตัวรถถูกออกแบบมาให้มีความอากาศพลาศาสตร์ที่ดีช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้นในบางรุ่นยังมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมเช่นแร็คหลังคาบันไดข้างและกระบะถ้ายที่มีการเพลือบป้องกันเพื่อเพิ่มความทนทานและความสะดวกในการใช้งาน ในส่วนของภายใน DMAX ปี2025ถูกออกแบบมาให้มีความสะดวกสบายและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆแขงคอนโซลออกแบบให้ดูเรียบง่ายมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับทั้งระบบนำทางและความบันเทิงที่ใช้งานง่ายเบาะนั่งทำจากวัสดุคุณภาพสูงโดยรุ่นที่สูงขึ้นจะมาพร้อมเบาะหนังเพื่อเพิ่มความหรูหราห้องโดยสารกว้างขวางม,มีพื้นที่เพียงพอทั้งด้านหน้าและด้านหลังสำหรับการเก็บของในรถก็มีพื้นที่จัดเก็บอย่างมากมายเบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของหรือเครื่องมือได้สะดวกยิงข้น,นอานีอรสารสหใ X ทำให้ผิดหวังเช่นกันมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล3.0ลิตรเทอร์โบชาร์จท,ที่ให้กำลังและแรงบิดที่ยอดเยี่ยมเหมาะสำหรับการลากจูงหรือการขับขี่ในพื้นที่ที่ทุรกันดารระบบเกียร์อัตโนมัติ6สปีดช,ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์รับรื่นทั้งบนทางหลวงหรือทางลูกรังนอกจากนี้ยังมีความสูงจากพื้นมากช่วยให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกเส้นทางสุดท้ายมาพูดถึงราคาของ Isuzu d m a x ปี2025รุ่นเริ่มต้นจะมีราคาประมาณ1,100,000บาทและรุ่นที่สูงขึ้นอาจจะมีราคาสููงงถถถึึ1 6แแสสนนนนนบบบบบาาาาาทททททข้้้้้อออออออยยย่่่่่่่่กกกกกััััรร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 ุุุลลลละะะปปณ์์เเเเเเเิมมมมีีีีีีืืืืดดวววคคค็ตฟจไ โดยรวมแล้ว Isuzu D Max ปี2025ถือเป็นรถกระบะท,ที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านความทนทานความสะดวกสบายและเทคโนโลยีไม่ว่าจะใช้ในการทำงานหรือการเดินทางในชีวิตประจำวันขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ